ติดตัวบิดเลย
สวัสดีครับวันนี้พบกับผมโค้ชนายนะครับหรือว่าสิบหมื่นนะครับวันนี้ครับผมจะมาสอนทุกคนนะครับวิธีเอาตัวรอดจากคนร้ายนะครับแบบว่าคนร้ายเข้ามาหาเรามาทำร้ายเราเนี้ยเราจะเอาวิธีไหนไปสู้เขาหรือว่าเขาดึงกระเป๋าหรือเขาจับคอเราเนี้ยเราจะใช้วิธีไหนเพื่อเอาตัวรอดแต่ก่อนที่จะไปสอนนะครับผมขอเชิญพี่วิทย์ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อันนี้ก็เป็นคนสอนผมมีคนหนึ่งแล้วก็เป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านนี้เลยเพราะว่าพี่วิทย์ตอนนี้เป็นบริการ
ครับ ครับผม
แล้วก็เป็นได้หลายอย่างมีแสดงหนังด้วยมี
ใช่
อะไรด้วยก็เยอะแยะมากก่อนจะดูคลิปนี้ครับอย่าลืมกดถูกใจกด subscribe กดแชร์ให้กับช่องพีวิทย์ด้วยครับ
Big Muscle Go Away ครับ
แล้วก็ช่องสิบหมื่นด้วยนะครับโอเคครับไปเดี๋ยวไปดูวิธีเอาตัวรอดจากคนร้ายกันครับวิธีที่หนึ่งนะครับเวลาที่โดนดึงแขนอ่าอย่างพีวิทย์ดึงแขนผม
ครับผม อ่า
อ่าถ้าเกิดดึงแขนผมเนี่ยผมก็จะกระชากสู้เลยเอ้ยปล่อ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 ยเงี้ยไม่หลุดแน่นอนถ้าเกิดเขาแข็งแรงกว่าเรา
อ่า ใช่ถ้าเกิดเป็นผู้ชายสมมติว่าโค้ชนายเป็นผู้หญิง
อ่า
อ่าอันนี้เผื่อถ้าเกิดแฟนคลับโค้ชนายเป็นผู้หญิงด้วยเนาะถ้าเขาเกิดดูเป็นผู้หญิงเนี่ยอย่าตะอย่าอย่าพยายามต้านแรง
ครับ อ๋อ
ถ้าเกิดผมโดนกระชากเข้าอย่างเงี้ยตามแรงเลยฝั่งนู้นว่างอยู่มาเลยเนี่ยปั้งเข้าไป
อ๋อ อ๋อแบบว่าตามตามตามต่อยหรือว่า
เออหรือไม่ก็ ผมกำลังกระชากอยู่โค้ชนายมาปั้งเลยตามแรง
แบบว่าปั้งนี้เลย
ตอนแรกโค้ชนายกำลังเผลออยู่
โอเคเผลอโอเคเผลออยู่ปุ๊บดึงปุ๊บ
กำลังเผลอ ผมก็ ชากปึ้งปั้ง
ปั้งตามเลย
ไปเลยไอ้มือมือเนี่ยต้องหลุดแล้วเป็นผู้หญิงเนี่ยวิ่งเลย
อันนี้คือวิธีต่อยต่อยแบบว่าตามแรงตามแรง
ตามแรง ตามแรงเพราะว่าเขากระชากเข้าหาตัวเนี่ยแรงเราส่งมาเลยบิดสะโพกส่งฟาดตูมเข้ากรามเลยหรือไม่ก็
อืม
ส่งจากขาหลังมาตูมมาที่เลย
อ๋อมีเหมือนตีไข่ด้วยอ่ะแบบดึงมา
ผมผมกระชาก เอออีกทางนึงเนี่ยผมว่าเผลออยู่กระชากตูมตามตุ้มเนี่ย
ดึงมาเงี้ย ปุ๊บตามตึม
ยังไงก็วิ่งเลย
เหมือนสองแรงบวก
ใช
อ๋อ่เหมือนสองแรงบวกเลยครับ
มันช่วยเพิ่มเพิ่มแรงโดยที่เราเนี่ยไม่ต้องไปต้านกับเขาเราขอยืมแรงที่เขากระชากเข้าหาตัวเขาเนี่ยเอามาใช้อันนี้คือหลักการครับคือเราพยายามเนี่ยแรงน้อยกว่าอย่าไปต้านกำลังเขา
อืม อ๋อ
หรือถ้าเกิดเราไม่กระทำอย่างนั้นเราไม่เรายังไม่คิดว่าจะทำร้ายร่างกายเขาหรือว่าจะเบรกก็สามารถทำอีกวิธีหนึ่งก็ง่ายๆสมมติหลักการจับนะครับการจับข้อมือเนี่ยฝั่งสี่นิ้วเนี่ยล้อมมือเนี่ยกับอีกฝั่งหนึ่งนิ้วโป้งล้อมมือนะครับฝั่งสี่นิ้วเนี่ยเราอย่าไปดึงเราอย่าไปต้านเราต้านเราเราออกฝั่งนิ้วโป้งมันจะง่ายกว่าผมจับนี้จะเห็นง่ายโค้ชนายก็คือเราไม่กดลงไม่ดึงถ้าดึงเนี่ยสี่นิ้วมันล้อมมันจะมันจะดึงอยู่นะครับให้โค้ชนายเนี่ยออกขึ้นเส้นนิ้วโป้งออกฝั่งนิ้วโป้งมันนิ้วฝั่งเดียวครับมันหลักการของมนุษย์เนี่ยนิ้วเดียวมันไม่แข็งแรง
อ๋อ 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 โอเค อ๋อ ยกเลยปุ๊บดึงอ๋อ
อ่าโค้ชนายลองออกแรง
โอเค
ค่อยๆเองปากศอกเข้ามาแล้วก็งัด
เหมือนเหมือนเหมือนนั่นปุ๊บนิดเดียว
งัดตรง ยังไงก็ไม่อยู่
ปั๊บนิดเดียวอ๋อ
ใช่ต่อให้ผมแข็งแรงขนาดไหนก็ไม่อยู่
มันเป็นช่องว่าง
ช่องว่างก็คือนิ้วโป้งเนี่ยแรงมันน้อยสี่กับสี่นิ้วเนี่ยมันเทียบกันไม่ได้เลยใช่ไหมครับ
อ๋อ อืม
อันนี้คือเหมาะสำหรับที่เราแบบไม่เจตนาที่จะต้องการทำร้ายร่างกายเขาหรือไม่ต้องเบรกเขา
วิธีที่สองนะคือเวลาที่เรากระพายกระเป๋าแบบคนร้ายที่จะมาแบบจ้องจะเอากระเป๋าหรือทรัพย์สินบอกก่อน เราไม่ต้องไปห่วงทรัพย์สินทั้งในนี้เพราะว่ามันไม่สำคัญเท่าชีวิตเรา
ใช่ ใช่ครับ
เราปล่อยมันทิ้งไปเลยโอเคอย่างผมสะพายเงี้ยโอเคอย่างถ้าพี่วิทย์พี่วิทย์มาดึงกระเป๋าปุ๊บ
ครับ ผมกระชากกระเป๋า
ชากระเป๋าปุ๊บอย่างเงี้ยมันจะมันอยู่ระหว่างคอแล้วเห็นไหมปุ๊บเราปุ๊บหนีเลย
ครับ อ่า
เราพยายามหนีไปเลยเพราะว่ามันมันไม่สำคัญเท่าชีวิตเราอ่ะอ่า
ครับ อันนี้คือโค้ชนายพยายามแนะนำให้เราเนี่ย save ชีวิตของตัวเอง save ร่างกาย่ตัวเองครับปล่อยทรัพย์สินไว้ก่อนแล้วเราค่อยเรียกค่อยช่วย
ใช อืม โอเค
หาคนช่วย
อืมแต่ถ้าเกิดถ้าเกิดอย่างนี้นะ
ครับผม
พี่วิทย์ลองดึงปุ๊บถ้าเกิดอย่างนี้เอ้ยอย่าไม่เอางี้
เรียบร้อย
ถ้าเกิดเขามีอาวุธเขาแทงเราตายแน่นอน
ครับขัดขืน
บ่อยป่ะเราขัดขืนอ่าใช่แบบว่าเอ้ยไม่เอาไม่เอาไม่ให้ไม่ให้ไม่ให้
ครับ เออขัดขืนเนี้ย สวกสวกเลย
ปับ ถ้าเกิดเรายังคิดว่าเอ้ยกระเป๋านี้สำคัญเรามีสิทธิ์แบบว่าเสียชีวิตได้เลย
ใช่ครับ
เราก็ปล่อยไปเลยอ่ะอย่าเอาใหม่อ่ะอย่างผมดึงนี่นะปุ๊บพี่วิทย์ดึงนี่ปุ๊บมันจะไปงี้นะมันมันขึ้นคออยู่แล้วปุ๊บเราหมุนเลยปุ๊บวิ่งเลยเห็นไหมครับ
ครับ อ่า
ง่ายๆคือบางคนบอกว่าอย่าไปหนี
ครับ
อันนั้นคือแบบว่าวิธีที่ผิดเลยเพราะเราไม่รู้ว่าอย่างถ้าเกิดคนร้ายมีปืนหรือว่ามีมีด
ใช่ครับ
เพราะว่าบางทีอ่ะเขาไม่ได้อยากฆ่าเรา
อ่าฮะ
แต่เขาต้องการทรัพย์สินที่อยู่ในในกระเป๋าเราเขาก็พยายามที่จะเอาให้ได้
อ่า ใช่ครับ
ก็น่าจะแทงหรือยิง
ครับ
แต่ถ้าเกิดเราปุ๊บปล่อยกระเป๋าพี่อยากได้อะไรพี่เอาไปเลยตัวอย่างง่ายอย่างผมเฮ้ยมีปืนนะผมเอาปืนมาจี้เฮ้ยเอากระเป๋ามาเดี๋ยวนี้เออเอากระเป๋ามาปุ๊บ
เอาไปเลยครับเอาเอาเอาไปเลยครับ
โอเคปุ๊บเอามาปุ๊บนี่
อย่าอย่าอย่าทำร้ายผมนะ
นี่เห็นไหมคนร้ายมันได้ปุ๊บมันก็จะไปเลยเพราะว่าบางทีบางคนมันก็ไม่อยากฆ่า
เออ
อันนี้อันนี้มุมมองแต่ว่ามันไม่ดีนะครับแต่ทางที่เราก็ให้กระเป๋าเขาไปเลย
ครับแต่ว่าเราก็ต้องรูปจำรูปพรรณสันฐานคนร้ายเผื่อในกรณีที่เราทำเรื่องคดงคดีอะไรต่างๆอ่าช่วยได้
อืม ใช่ ก็ทำตัวให้น่าสงสารที่สุด
ใช่ครับ เฮ้ยเอามา
วิธีที่สามนะครับเวลาที่คนร้ายเข้ามาหาเราหรือว่าคนรู้จักกันเนี่ยแบบว่าอารมณ์ไม่ดี
ครับ
แบบว่าหรือหรือว่ามีเรื่องกันเนี่ยเข้ามาส่วนใหญ่ลูกผู้ชายก็จะทำงี้นะจับคอเสื้อเลยเฮ้ยเฮ้ยหนูจะเอาวะเนี่ยจะต่อย
ครับ อย่าทำผมผมยอมแล้วผมสู้ไม่ได้
อ่า วิธีที่แก้คือ
หลักการง่ายๆดูเห็นไหมครับข้อมือมาแล้ว
อ๋อจับข้อมือ
กบิดข้อมือถ้าเกิดเป็นผู้หญิงนะครับเป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชายก็มือเดียวก็ได้หรือถ้าเกิดสองมือได้เหน็บติดตัวบิดเลย
คือว่าเราต้องทำเร็วหน่อยใช่ไหม
จังหวะเดียวเลยครับยกคอเสื้อ
ผมจับคอเสื้ออยู่
กดข้อมือให้ติดตัวใช้น้ำหนักตัวเราโถมโถมนะครับบิดแล้วบิด
อืม บิดอ๋อ
บิดหักเลย
อันนี้อาจจะโดนเขาต่อยแต่มือเนี่ยเขาบิเบอร์มีสิทธิ์หัก
หักครับหักเลย
อ๋อแต่เราต้องจับมือให้ถูกใช่ไหมพี่อย่าให้พี่วิทย์จับคอเสื้อผมอ่ะพี่วิทย์จับคอเสื้อผมปึ๊บอย่างมือนี้เขาง้างอ่าถ้าเกิดเขาจะต่อยอ่ะเขาต่อยเลยเขาไม่มาจับคอเสื้อหรอกอันนี้แบบว่าข่มเหงข่มเหงนะเฮ้ยเอามา
ใช่ครับ ครับ ใช่ ขู่อยู่ขู่อยู่
เราพยายามจับงี้
ครับ
แล้วพยายามบิดบิดอย่างนี้ใช่ไหม
อ่า
ถ้าเกิดเราไม่หันหลังเพื่อเผื่อเขาต่อยเขาหน้าเราได้
เข้าหน้าใช่
อ่ะแต่ เราต้องบิดให้เขาต่อยเข้าหลังเนี่ยสู้ต่อยข้างหน้าไม่ได้นะต่อยข้างหน้าเราจะมีการเจ็บเอาใหม่พี่วิทย์จับปุ๊บจับคอเสื้อปุ๊บปุ๊บมาปุ๊บบิดอย่างนี้เลยใช่ไหมปุ๊บอ่า
อื ม
เขาก็อาจจะมีการเสียหลัก
ใช่ครับ
หรือว่าแขนนี้เขาเจ็บแน่นอน
คือถ้าเกิดล็อกถูกวิธีครับหักทันทีเลยโค้ชนายลองสังเกตตรงนี้ข้อมือเราเราเราแค่บิดนิดเดียวเองค่อยๆแล้วก็งัดขึ้นนิดเดียวมันหักละ
อืม อ๋อ อืม
มันหักทันทีเลยนี่คือวิธีการหรือหลักการครับ
อืม วิธีนี้ก็ส่วนใหญ่ก็มีแต่ลูกผู้ชายที่เขาใช้กันคือว่าเจอไม่ค่อยบ่อยแต่ถ้าเกิดเจอเราสามารถใช้ลูกนี้แก้ได้เลย
ใช่ ครับ แก้ไขสถานการณ์ได้อย่างน้อยคือเราชะลอหรือระงับเขาแล้วเราก็ชิ่งออกเราไม่ต้องไปกระทำจนเขาแบบหมดสติหรือหมดหมดสภาพเลยอย่างนั้นก็ไม่ได้
อืม อืม วิธีที่สี่นะครับเมื่อคนร้ายบีบคอเราแล้วดันเข้าหากำแพงเนี้ยเราจะเอาตัวรอดได้ยังไงอ่าโอ เคเบาๆโทษทีเลย โอเคอ่ะเดี๋ยวให้พี่พิษสอนนะไอ้ทักษะนี้ผมก็ไม่ค่อยรู้นะแบบว่ามันเป็นทักษะเฉพาะทางมากโอเคเดี๋ยวผมจับคออย่างนี้อันนี้คือแขนเดียว
ครับ ครับ ถ้าเกิดดูแล้วนะครับไม่มีอาวุธนะเราก็โจมตีที่ไอ้ไอ้ที่เขาโจมตีเราเนี่ยแหละด้วยหลักการง่ายๆคือนี่ข้อมือ
อ่า อ่า อ๋อ บิดบิดเหมือนกันอ๋อ
บิดเหมือนกันหักแล้วถ้าเกิดเป็นผู้หญิงเป็นผู้หญิงหรือว่าเป็นผู้ชายตัวเล็กที่แรงสู้ไม่ได้แน่แกนกลางร่างกายเราเห็นว่าเขาว่างอยู่แล้วเขาไม่มีอาวุธฝั่งขวานะครับเสยตูม
อืม อืม เสยตุ้มหรือเตะก็ได้หรือแทงก็ได้
แต่ อันนี้กดกดเข้ามาติดตัวกดเข้ามาแค่เขาต่ำลงแล้วปั้งเข้าไปที่ยอดอกมันมันก็จะทำให้ให้เขาจุกหรือว่าเสียดเราก็วิ่งเลย
อ๋อ อ๋อแบบว่า อืมแบบว่ากดแขนเข้ามาเดี๋ยวใหม่เอาช้าๆนะทุกคนดูนะอันนี้คือเวลาที่เขาบีบคอหรือว่ายันเราให้ติดฝาผนังโอเคอย่างนี้เลย
ครับ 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 ติดเลย
อืม
แขนเขาตึงเนี่ยข้อข้อต่อเขาห่างเขาเคลียร์เขาตรงเลยแขน
อ่า อืม อืม
เราก็อย่างนี้เลยสองมือถ้าเกิดไม่แข็งแรงนะครับรวบแล้วกดขึ้นมาปุ๊บ
อืม
ขึ้นนี่เลย
ตี
จังหวะเดียวกันนะครับจังหวะที่ที่โค้ชนายลงโค้ชนายลงผมสวนตุ้มเลยผมกดอยู่กดข้อศอกเก็บตัวแน่นๆ
ปัง อืม
กดสวนตูมเข้าไปมันเป็นจังหวะบวกแรงสอง
อืม
ฝั่งหนึ่งโน้มมาฝั่งหนึ่งแทงสวนเข้าไปมันโดนครับมันหนักมันเจ็บเลยทีเดียวต่อให้ไม่แข็งแรงไงก็หยุดได้
อืม อ๋อคือมันไม่ได้มันไม่ได้ยากเลยแค่เรายกตีเสริมแรงขึ้นหน่อยไม่ใช่ป่ะ
ใช่สวนเลย ค่อยๆกระจุกแล้ว
บางคนบอกเฮ้ยเกิดคนตีเขาไม่เป็นทุกคนตีเป็นขนาดก้าวมันก็เหมือนก้าวขึ้นบันไดก็เหมือนแค่ก้าวขึ้นบันไดอ่าใช่
ใช่ครับ อ่านึกภาพแทนเหมือนกับเราก้าวขาขึ้นกระไดเลยครับสวน
อ่ายกแทงปั้งเลยอ่าอย่าดูช้าๆคือปั๊บจับมาอย่างงี้
ใช่ ฮึบกดปึ้งจูปึ้งขึ้นมาครับเป็นจังหวะเดียวเลย
กดปุ๊บตีปั้ง อ
สวนคือืปุ้งขึ้นไปสวนเลย
ม แต่ถ้าเกิดเป็นผู้ชายที่เขาแบบว่ามีแรงหน่อยก็ใช้หักแขนอ๋อโอเค
หักเลย อย่างนั้นคือหักสมมติเรายอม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 ครับมือใกล้มือจับปั๊บ
อ๋อ ปั๊บบิด
ไปปั๊บหักเลย
อื
จริงๆถ้าเกิดเป็นคนไม่เป็นเนี่ยโดนจับแล้วบิดเนี่ยมันจะดึงออกพอดึงออกแล้วเกิดตรงนี้ห่างก็กดเลย
ม อ๋อ อืม
กดลงแล้วงัดขึ้นรับรองครับหัก
หักแน่นอนครับ
หักแล้วร้อยเปอร์เซ็นต์เขาทำเป็น
ก็ขั้นตอนนี้ก็ง่ายๆก็
โค้ชนายลองทำผมบ้างไหม
โอเคได้ได้ได้โอเค
อ่าทำให้น้องๆดู
ผมเอาขั้นตอนผู้หญิงดีกว่าใช้ง่ายดีโอเคพี่ลองดึงนี่ปุ๊บโอเคคือ
อ่าของผู้หญิงนะครับ ไม่มีอะไรนะมือนี้
มือนี้คือเขาไม่มีอาวุธนะเราพยายามใช้นี่ประสานกันปุ๊บกดลงดึงเข้ามาปุ๊บเราก็ตีเข่าปั้งหลังเราอ่ะไม่จำเป็นต้องไม่จำเป็นต้องจัดยังไงเพราะว่าเราพิงได้วิธีนี้ก็ง่ายๆมากเลยครับ
ครับ ครับ ไม่ต้อง ฮึบกดปึ้งจูปึ้งขึ้นมาครับ
กดปุ๊บตีปั้ง
ฮึบกดปึ้งกดปึ้งปึ้งขึ้นมาครับ
จับปั๊บไปปั๊บหักเลย
ปั๊บ
จับปั๊บไปปั๊บหักเลย
ก็นี่แหละครับวิธีสู้กับคนร้ายก็ง่ายๆครับเราพยายามใช้สติ
ครับ
พยายามใช้ ทักษะในการพูด
จริงๆผมขออนุญาตพูดอย่างนี้ครับคุณนายสติคืออาวุธครับสำหรับทุกคนนะครับสติคืออาวุธสติจะเกิดได้คือการฝึกซ้อมครับ
อืม อืม
ถ้าเกิดเรามีอาวุธอยู่อย่างโค้ชนายเป็นมวยอ่ะ
อืม
ทำเกิดอะไรขึ้นโค้ชนายจะมีสติเพราะเรามีเรามีวิชาเรามีอาวุธอยู่
อ๋อใช่ ใช่สิ่งที่ผมสอนไปไม่จำเป็นต้องซ้อม
ครับ
บางบางสิ่งไม่จำเป็นต้องซ้อมนะแต่บางสิ่งถ้าเกิดซ้อมไปมันก็ดี
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วอย่างหนึ่งที่ผมจะบอกนะมันก็เป็นเคล็ดลับในการเขาเรียกว่าในการรอรถหรือว่ารอคนมารับบางคนอาจจะรอในที่มืดๆหรือบางคนอาจจะรอในที่แบบว่าไม่มีแสงสว่างไม่มีกล้องวงจรปิดไม่มีอะไรเลยจุดอับใช่ครับสิ่งที่ดีเราควรรอแบบว่าหน้าเซเว่นเพราะว่ามันมีคนผ่านเยอะ
อ่า จุดอับจุดปิด อ่า ใช่ครับ
หรือว่ารอในจุดที่มีกล้องวงจรปิดเราก็สามารถดูว่าเอ๊ะตรงไหนมีกล้องวงจรปิดแล้วก็สิ่งสำคัญคือรอในที่ที่สว่าง
ครับ ครับ
เพราะว่าอาจจะมีคนมองเห็นแล้วมาช่วยเราได้ก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็สอนก็เป็นห่วงทุกคนครับถ้าเกิดใครชอบใจคลิปแบบนี้ครับอย่าลืมกดถูกใจกด subscribe แล้วกดแชร์ผมด้วยนะครับแล้วก็ช่องพีวิทย์นะครับ
ครับผม Big Muscle Go Away ครับ
แล้วก็ช่องโค้ชนายนะครับอย่าลืมไปกดติดตามนะครับคลิปนี้จบแล้วครับไปก่อนครับบ๊ายบายโอเคขอบคุณครับขอบคุณครับ
บ๊ายบายครับขอบคุณครับคุณนายขอบคุณครับ